สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วิตเตอร์ห้าร้อย สามสี่สี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับ โอ้โห มิด มิด ล้อเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาลูกออก <laughs> นี่ทีมงาน น่าจะเสียโดมนะ เอาทรายมาลงครับ ถอดลูกแล้วก็ น่าจะขึ้นได้ครับ อ่ะแต่งรอแบบเรียบๆครับ โคมัสุร้อยยี่สิบขีดหกแอดวาน ดันก็ไม่ออกพี่น้องแล้วก็ แล้วก็วิตเตอร์ห้าร้อยอีกคันช่วยก็ ไม่ออกเลยนะ <laughs> เอา ไป ช่วยดันหน่อย ถอดออกยัง เอา ดันครับ โอเคโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ดินเหนียวตรงนี้ยังยุบครับ ข้างล่างยังเปียก เอา เอา ยูโรทรีครับสามร้อยสี่สิบสี่พลังม้า เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ถ้า สอง พี ก็สามแปด อีกคันก็ช่วยดัน หจกพรรุ่งเรืองครับ Construction หนึ่งเก้าเก้าสาม ของเสียพีครับนี่ ร้อยยี่ขีดหกนี่ซื้อเก่านอกมาครับ โอ้ซื้อมาหลายปีนี่ ยังนิ่งอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวกดให้ครับ จะโดนยางไหมนะ อ๋อ เดี๋ยวจะไปตั้งลำใหม่ครับ อ่ะตัวแรงครับตัวแรง ตัวจัด โอ้กองผ้าใบนี่ น้องบุญนาคครับ เฮ้ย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  มาได้เหรอ เอาลองดูน้อง แรงจะถึงไหมโอ้แข็งอยู่ครับแข็ง โอ้แกเสียบแม่นไหม โอเค โหดครับโหด อย่างนี้ต้องเจอ เอียวลั่นทุ่งครับนะ สู้สบายเลยพี่น้องมวยถูกคู่เลย ช่างเอียวอาจจะแพ้นะ <laughs> อ่ะ คู่แฝดจะกลับแล้ว เอาทรายมาลงครับ โอ้ตัวนี้น่าจะมีการเซ็ตโบมาแล้วแหละ อ๋อมีทรายเหลืออยู่ เอาดำโชว์หน่อย อือหือ ทรายยังสดอยู่ครับนะ อ๋อ นี่ยังไม่หมดครับ เอาใส่พ่วง จะดำนะครับ อืม โอ้ย อืม เดี๋ยวต้องไปถอดหาง แล้วก็ ลูกพ่วงนี่เสร็จแล้วครับเหลือแม่พ่วง อ๋อ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวทางมันยังไม่แข็งนะครับ อาจมียุบได้ อ๋อ ไปแล้ว ถอดตรงไหน <laughs> เดี๋ยวมียุบนะ อ่ะที่มันแคบดูฝีมือครับ อ๋อ เดี๋ยวไปถอดหางก่อนตรงนั้นแหละ อ่ะมาแล้วครับ วิดเตอร์ห้าร้อยของแท้เลย เอียวก็เอียวแล้วพี่น้อง <laughs> เอียวลั่นทุ่งนี่เจอหนาวเลย ของแท้ของแท้ <laughs> เออ เจอหนืดครับหนืด เออ ว้า แกจัดมาเต็มเลยเอาผ้าใบออกไหมเนี่ย โอ้ไม่ต้องครับโอ้ เออ เรียบร้อยครับ อืม ต้องไปรับตั๋วก่อนครับ อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ